อันนี้จะมาเช็คเครื่องมือ 2 ของ Oppo A3s นะครับ นี่นะครับรุ่นแล้วก็ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.2 นะครับ ใส่ซิมได้ 2 ซิมเวอร์ชันเป็น 8.10 นะครับ แล้วก็ความจำจะเป็น 16 กิก แรม 2 กิก แล้วก็ด้านหน้าสีดำ ด้านหลังจะเป็นสีม่วงนะครับ ติดฟิล์มที่หน้าจอแล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 990 บาทนะครับ ต่อไปจะทำการเช็คเครื่องเลยนะครับ สีจอใช้ได้นะครับ ต่อไปทัชสกรีน ทัชสกรีนใช้ได้นะครับ ต่อไปชาร์จแบต ชาร์จไฟเข้าอยู่ที่ 1.0 นะครับ
เอาไวมาด้วยไหม
สัญญาณซิมขึ้น 3 ขีดนะครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
ต่อไป Wi-Fi และ Bluetooth Wi-Fi ใช้ได้นะครับ Bluetooth ใช้ได้
เดี๋ยวน้องเขาปิด
ต่อไป ปุ่มล็อกกดได้นะครับ ต่อไปเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้นะครับ ต่อไปเป็นสั่น สั่นใช้ได้นะครับ ต่อไปเครื่องนี้ไม่มีสแกนนิ้วนะ ต่อไปสแกนหน้าเลยนะครับ
อันนี้เครื่อง Oppo A78
สแกนหน้าใช้ได้นะครับ ต่อไปวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลัง
เครื่องเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเชียร์เชียร์เชียร์วิดีโอกล้องหลังเชียร์เชียร์เชียร์วิดีโอกล้องหลัง
ไอ้แบตมันไม่มีกล่องใช่ไหมครับ
แบบมี
ฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเชียร์เชียร์เชียร์วิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเชียร์เชียร์เชียร์วิดีโอกล้องหน้า
มีอยู่ไหมคะกอง
มีนิดหน่อยมี เดี๋ยวผมตรวจให้นะ
ลอง
เอาขวานิดนึง
โอเค อ้าวเข้าฟิล์มเลย
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 7 7 7ดูกล้องหน้าหรอ7 7 7ดูกล้องหน้า กล้องหน้าใช้ได้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหล7 7 7ดูกล้องหลังหรอ7 7 7ดูกล้องหลัง กล้องหลังใช้ได้นะครับ ต่อไปแฟลชใช้ได้นะครับ ต่อไปบันทึกเสียง ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 7 7 7บันทึกเสียงหรอ7 7 7บันทึกเสียง ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 7 7 7บันทึกเสียงหรอ7 7 7บันทึกเสียง
แล้วก็เดี๋ยวพี่ลองชาร์จกระแส
บันทึกเสียงใช้ได้นะครับ ต่อไปใช้การโทร
เฮ้ยอันนี้เครื่องอะไร
อันนี้ A78
ข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
ปึ๊บ
ลำโพงบนเอ้ยลำโพงล่าง เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะครับ ลำโพงบนใช้ได้
ไม่บอกว่า
ไฟตัวเลขมันขึ้นเท่าไหร่นะ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ
จากตัวปลั๊กตรงนั้นอะ
อ๋อ
นี่นะครับ
1.6ครับ
โอเคแต่เข้าปกติ
อ่า 5.2 วัตต์ 1.6 แอมป์ ไม่บวมแล้วเนาะ
นี่นะครับ
ค่ะอันนี้แบตอันเก่าเครื่องบวมเยอะเลย